สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังอยู่ในช่อง SPOILBOY studio และวันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Anaconda เลื้อยสยองโลกภาค สี่ โดยหนังเรื่องนี้ออกฉายเมื่อปี สองพันเก้า นะครับ สำหรับใครที่หลงเข้ามาแล้วยังไม่อยากดูสปอย ก็สามารถปิดคลิปนี้และไปหาหนังเต็มดูก่อนได้เลยนะครับ ก่อนจะไปรับชมการสปอย เพื่อนๆอย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม subscribe ผมด้วยนะ และถ้าหากพร้อมกันแล้วก็อย่าลืมกดถังป๊อปคอร์นให้แน่นและตามไปรับชมการสปอยกันได้เลยคำเตือน เนื้อหาในคลิปนี้เป็นการสปอยหนังและอุดมไปด้วยคำหยาบสำหรับคนที่ฟังและระคายหูและยังไม่เคยดูหนังเต็มมาก่อน ก็สามารถปิดคลิปตั้งแต่ตรงนี้ได้เลยนะครับ และขอเน้นย้ำสำหรับน้องๆหนูๆที่อายุยังไม่ถึง สิบแปด ปี ไม่ควรนำคำพูดในคลิปไปเป็นแบบอย่าง ดูเพื่อความบันเทิง ห้ามทำตามเป็นอันขาด และควรมีผู้ใหญ่คอยให้คำแนะนำ หนังเปิดมาที่ปีเตอร์ ซึ่งเขาเป็นคนสกัดเซรุ่มจากกล้วยไม้สีเลือด และทำการฉีดให้กับงูทดลอง หลังฉีดได้เพียงไม่กี่วัน งูทดลองก็โตเกินปกติไปถึง ห้า เท่า แต่ผลข้างเคียงคือพฤติกรรมที่ดุร้าย และอัตราระบบเผาผลาญที่สูงขึ้น ทำให้มันต้องการอาหารอยู่ตลอดเวลา ล่าสุดปีเตอร์ก็ทำการทดลองโดยการตัดกลางลำตัวของงูออกมา และมันก็มีการงอกใหม่ขึ้นตรงจุดที่ฉีดเซรุ่มบริเวณบาดแผล แต่ถึงอย่างนั้นจนถึงตอนนี้เขาก็ยังไม่สามารถรักษาเนื้อเยื่อที่เสื่อมสภาพหรือเสียหายร้ายแรงเอาไว้ได้ หลังจากนั้นเขาก็เผาชิ้นส่วนของงูทดลองทิ้ง เสร็จแล้วเขาก็ออกไปข้างนอกในตอนนั้นเองอนาคอนดาที่ถูกทดลองอยู่ในกรง มันก็ได้โมโหและแหกกรงออกมา ปีเตอร์ที่กำลังดูแลสวนกล้วยไม้สีเลือดของเขาอยู่ เขาก็พบว่าอนาคอนดามันหลุดออกมาได้ จากนั้นเขาก็โดนมันจับแดก ปีเตอร์ไปหวัน ตัดมาที่บ้านของ เจ ดี เมอร์ด็อก มหาเศรษฐีของบริษัทยายักษ์ใหญ่ในภาคที่แล้ว เขาก็ได้จ้างมือสังหารที่มีชื่อว่ายูจีน ด้วยค่าจ้างหนึ่งล้านดอลลาร์ เพื่อให้ไปตามหาปีเตอร์และฆ่าเขาทิ้งซะ เมอร์ด็อกบอกเขาไม่สามารถติดต่อปีเตอร์ได้หลายวันแล้ว และสั่งให้ยูจีนเก็บรวบรวมกล้วยไม้สีเลือดพร้อมกับบันทึกการค้นคว้ากลับมาให้เขาด้วย เพราะเมอร์ด็อกเชื่อว่าปีเตอร์หนีไปหานายจ้างคนใหม่แล้ว หลังจากที่เขาวิจัยเซรุ่มสำเร็จ และหากยูจีนเจออแมนด้า เมอร์ด็อกก็สั่งให้ยูจีนจัดการเธอไปด้วย โทษฐานที่อแมนด้ารู้มากเกินไปแต่ถึงอย่างนั้นยูจีนจะต้องเอาเซรุ่มกลับมาภายในหนึ่งอาทิตย์ ไม่อย่างนั้นเมอร์ด็อกคงจะตายไปก่อนด้วยโรคมะเร็งกระดูกของเขา ซึ่งตอนนี้เขาก็ทุกข์ทรมานมากพอควร ตัดมาที่เทือกเขาคาร์เพเทียนในยุโรปตะวันออก อเล็กซ์ที่มาพักร้อนกับคุณย่าในเมืองใกล้ๆ เขาก็ได้ออกมาเดินตามลำพังเพื่อศึกษาซากมนุษย์โบราณ ซึ่งพี่แกได้ยินมาว่ามีการขุดพบแถวนี้ แต่อเล็กซ์ก็เดินวนจนหลงทางแล้วมาเจอกับอแมนด้า ซึ่งเธอก็มีผู้ติดตามมาด้วยสองคน ทั้งหมดก็เจอกับซากควายป่า อแมนด้าที่เห็นท่าไม่ดีจึงรีบพาทุกคนไปที่โล่งแจ้งในเวลาเดียวกัน กลุ่มของนักสำรวจโบราณคดีซึ่งประกอบไปด้วยแจ็คสัน เฮเธอร์แฟนของเขา เวนดี้เพื่อนสนิทของเฮเธอร์ และโรแลนด์กับสกอต ทั้งหมดก็กำลังเดินทางไปตามหาบางอย่าง แต่ระหว่างทางเข้าป่า มันก็มีต้นไม้ใหญ่ล้มขวางถนนเอาไว้ ทั้งหมดจึงตัดสินใจเดินเท้าต่อเพราะพวกเขาไม่สามารถติดต่อกับทีมหนึ่งซึ่งพวกเขามาถึงก่อนหน้านี้หลายวันแล้วอแมนด้าก็เดินจนไปเจอกับกระท่อมหลังหนึ่งซึ่งด้านในก็เป็นที่ปลูกกล้วยไม้สีเลือดพอเห็นแบบนั้นอแมนด้าก็เริ่มวางระเบิดตามจุดต่างๆอเล็กซ์ก็ไม่เข้าใจนะครับว่าทำไมเธอต้องกำจัดกล้วยไม้พวกนี้ด้วยแต่ในขณะนั้นเองวาซิลี่เพื่อนของอแมนด้าก็ตะโกนขึ้นมาซึ่งมันก็เป็นเพราะตำรวจอีกคนถูกอนาคอนด้าจับแดกไปแล้วนะครับอแมนด้าที่เห็นแบบนั้นเธอก็รีบพาอเล็กซ์หนีลึกเข้าไปในกระท่อมจากนั้นเธอก็เดินแยกออกมาเพื่อที่จะล่อให้อนาคอนด้าไปยังจุดกับดักจากนั้นมันก็ถูกคานไม้ถล่มลงมาทับหมดสภาพอแมนด้าที่ได้โอกาสเธอก็จะปีนหนีออกไปแต่บันไดมันก็ดันหักจนเธอร่วงลงมานอนกองอยู่กับพื้นอเล็กซ์ที่เห็นว่าอแมนด้านอนหมดสติอยู่เขาก็ได้ตัดสินใจหนีออกไปขอความช่วยเหลือโดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่าทำกุญแจรถตกเอาไว้แต่พอเขาวิ่งออกมาได้สักพักอเล็กซ์ก็รู้สึกถึงความเงียบสงัดของป่าเหมือนว่ากำลังมีสัตว์นักล่าอยู่แถวนี้จากนั้นอนาคอนด้ามันก็เลื้อยออกมาจากกระท่อมแจ็คสันที่ล่วงหน้ามาถึงแคมป์เขาก็พบว่าที่แคมป์ไม่มีใครอยู่เลยเหลือเพียงซากศพและชิ้นส่วนอวัยวะของมนุษย์ทั้งด้านทั้งสี่คนที่กำลังขนของตามมาพวกเขาก็ต้องตกใจนะครับเมื่อแจ็คสันวิ่งหน้าตื่นกลับมาบอกว่าทีมหนึ่งตายหมดแล้วแต่ถึงอย่างนั้นพวกเขาก็ยังต้องตรงไปที่แคมป์อยู่ดีเพราะที่นั่นมันมีโทรศัพท์ดาวเทียมอยู่และพวกเขาก็เดินลึกเข้ามาในป่าเกินกว่าจะกลับได้แล้วส่วนยูจีนก็พาทีมของเขามาจัดการกับปีเตอร์และอแมนด้าแจ็คสันและคนอื่นๆที่มาถึงแคมป์มันก็ปรากฏว่าศพที่แจ็คสันเจอมันหายไปหมดแล้วนะครับทั้งหมดจึงคิดว่าต้องมีคนเหลือรอดและขนศพออกไปแล้วและพรุ่งนี้เช้าพวกเขาจะขึ้นไปดูที่ไซต์ขุดบนเขาวันรุ่งขึ้นที่กระท่อมอแมนด้าก็ฟื้นขึ้นมาและเธอก็เห็นว่าอนาคอนด้ามันหลุดจากคานไม้ไปแล้วเธอจึงรีบหนีออกมาจากที่นั่นพร้อมกับกุญแจรถของอเล็กซ์ตัดมาที่แคมป์เฮเธอร์ก็ไข้ขึ้นเพราะเมื่อคืนเธอถูกแมงมุมโฮโบกัดพิษของมันไม่ได้ทำให้ถึงตายแต่จะทำให้เจ็บปวดอย่างมากสกอตเลยต้องใช้มีดกรีดบริเวณที่โดนกัดเพื่อรีดพิษของมันออกมาวันนี้เฮเธอร์และเวนดี้จึงต้องรอทุกคนอยู่ที่แคมป์แจ็คสันก็ทิ้งวิทยุสื่อสารไว้ให้ก่อนจะออกไปเฮเธอร์ก็ตื่นขึ้นมาจากการนอนพักแต่เธอก็หาเวนดี้ไม่เจอนะครับเธอเลยเดินออกมาหยิบน้ำดื่มที่เต็นท์ข้างๆพวกของแจ็คสันก็เดินไปถึงไซต์ขุดและพวกเขาก็พบว่าสภาพของทีมหนึ่งกลายเป็นศพในหลุมไปหมดแล้วตัดมาที่อเล็กซ์ที่หากุญแจรถไม่เจอเขาก็นอนรออยู่ในรถทั้งคืนเลยนะครับพอตื่นขึ้นมาพี่แกก็ต้องรีบลงจากรถแล้ววิ่งหนีอนาคอนด้าที่ไล่ตามมาซึ่งมันก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่อแมนด้าวิ่งมาถึงรถของเขาพอดีอเล็กซ์ก็พยายามหนีเข้าบ้านของปีเตอร์แต่ประตูมันก็เปิดไม่ออกอแมนด้าจึงรีบสตาร์ทรถและเหยียบคันเร่งเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของอนาคอนด้าให้ตามเธอไปแทนอเล็กซ์ที่ได้โอกาสก็รีบหนีเข้าไปในบ้านแต่เขาก็ต้องรีบวิ่งกลับออกมาเมื่อเห็นว่ารถของอแมนด้าคว่ำทั้งคู่ก็รีบวิ่งหนีและรัวกระสุนสกัดงูยักษ์เอาไว้เสียงมันก็ดังไปถึงหูของแจ็คสันและพวกของยูจีนต่างฝ่ายก็วิ่งตามเสียงมาและเห็นอนาคอนด้ากำลังเลื้อยไล่ล่าอแมนด้าและอเล็กซ์อยู่ในตอนนั้นเองโรแลนด์ที่แค้นจัดๆเขาก็ตัดสินใจคว้าปืนแล้ววิ่งไปเผชิญหน้ากับอนาคอนด้ายักษ์ซึ่งพี่แกก็ตัดสินใจพลาดจัดๆเลยนะครับโรแลนด์ก็โดนอนาคอนด้าแดกเข้าไปทั้งตัวไปหวัน แจ็คสัน สกอต อแมนด้า และอเล็กซ์ ทั้งหมดก็รีบวิ่งหนีไปด้วยกัน ในขณะเดียวกันพวกของยูจินก็แอบดูอยู่ห่างๆ และพวกเขาก็ค่อยๆถอยไปอย่างเงียบๆ ตัดมาที่แคมป์ เวนดี้ก็โผล่มาแล้วก็บอกกับเฮเธอร์ว่าเธอได้ยินเสียงคนแว่วๆ และจู่ๆแพทริกฝาแฝดของโรแลนด์ก็โผล่มาพร้อมกับสภาพที่แขนหายไปข้างหนึ่ง เสร็จแล้วพี่แกก็หมดสติไปต่อหน้าของทั้งสอง เฮเธอร์ที่เห็นแบบนั้นก็รีบวิทยุเรียกหาสกอต แต่เขาก็ไม่ได้ตอบนะครับเพราะกำลังหนีเอาชีวิตรอดกันอยู่ พวกของยูจินก็พยายามหาจังหวะไล่ฆ่าอแมนด้า แต่หนึ่งในนั้นก็พลาดถูกงูแดกเข้าไปทั้งตัว ยูจีนก็ไปเจอวิทยุของแจ็คสันที่ทำตกเอาไว้ทำให้เขารู้ตำแหน่งของแคมป์ ส่วนแจ็คสันกับอเล็กก็วิ่งมาถึงแคมป์พอดี และเขาก็เริ่มทำแผลแพทริกก่อนเป็นอันดับแรก ทางด้านของเมอร์ด็อกเขาก็ได้รับสายจากยูจีนที่แจ้งว่าได้เซรุ่มมาแล้ว แต่เขาจะขอเงินเพิ่มเพราะเมอร์ด็อกไม่ได้บอกว่ามีงูยักษ์อยู่ด้วย เมอร์ด็อกจึงบอกให้ยูจีนรีบมาพบโดยไม่ต้องตามล่าอแมนด้าแล้ว ส่วนอแมนด้ากับสกอตทั้งสองก็วิ่งมาถึงแคมป์พอดี แจ็คสันก็บอกให้ทุกคนรีบเก็บของและเตรียมตัวออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุด ระหว่างที่สกอตพาแพทริกไปที่รถ อแมนด้าก็อธิบายอย่างรวดเร็วถึงงูยักษ์ ซึ่งเธอบอกว่ามันเกิดจากการทดลองที่เธอมีส่วนช่วย พวกยูจีนคงมาเอาเซรุ่ม และพวกมันคงต้องการปิดปากพวกเราทั้งหมดเพื่อไม่ให้มีพยานรู้เห็น พูดยังไม่ทันขาดคำ ยูจีนก็ถือปืนเดินเข้ามา เขาก็ขู่ให้อแมนด้าบอกที่อยู่ของปีเตอร์ แต่เธอเองก็ไม่รู้และตามหาเขาอยู่เหมือนกันเพราะต้องการทำลายทุกอย่างที่เขาสร้างขึ้น ยูจีนก็บังคับให้อแมนด้าไปเอาเซรุ่มมาจากอนาคอนดาให้ได้ และเขาก็ขู่โดยการยิงแพทริกและเวนดี้ไปหวานแบบ double kill อแมนด้าที่เห็นแบบนั้นจึงยอมออกไปกับสกอตเพื่อที่จะรักษาชีวิตคนที่เหลือเอาไว้ โดยมีคนของยูจีนตามไปด้วยสองคน ระหว่างที่เดินเข้าไปในป่าอแมนด้าก็เล่าให้สกอตฟังว่ามีคนเอากล้วยไม้สีเลือดมาดัดแปลงพันธุกรรมเพื่อสกัดเซรุ่ม พวกเขาก็ฉีดเข้าไปในตัวงูทำให้มันโตขึ้นกว่าปกติถึงร้อยเท่า เธอจึงอยากทำลายกล้วยไม้และการค้นคว้าทั้งหมดเพื่อเป็นการไถ่โทษที่เธอเคยมีส่วนร่วมพวกนี้ อแมนด้าก็พาคนของยูจีนมาถึงบ้านของปีเตอร์จนฟ้ามืด แต่พวกเขาก็ยังหาเซรุ่มไม่เจอ อแมนด้าคิดว่าปีเตอร์คงเอาไปซ่อนไว้ในเหมืองไม่ไกลจากที่นี่นัก แต่ถ้าพวกเขาออกไปตอนนี้ มันมีโอกาสสูงมากที่จะถูกงูยักษ์โจมตี คนของยูจีนจึงบอกให้รอจนถึงเช้า จากนั้นค่อยออกตามหากันอีกครั้ง อแมนด้ากับสกอตก็ถูกขังไว้ในห้องนอน ซึ่งลูกน้องของยูจีนมันก็ติดระเบิดไว้ที่หน้าต่างทุกบานเลยนะครับ เพื่อป้องกันการเข้าออก สกอตก็เจอไม้กระดานบนพื้นที่สามารถเปิดได้ และด้านในมันก็มีเซรุ่มซ่อนอยู่หนึ่งหลอด อแมนด้าก็บอกว่ามันเป็นเซรุ่มที่ทำให้เกิดการงอกใหม่ มันแปลว่าพวกเขาไม่มีทางที่จะฆ่างูยักษ์ได้เลย ถึงแม้จะยิงหรือตัดหัวมัน อวัยวะของมันก็จะงอกขึ้นมาใหม่ได้ แต่แล้วอแมนด้าก็คิดว่าหากทำลายอวัยวะด้านใน อาจจะทำให้มันไม่สามารถรักษาตัวเองได้และตายในที่สุด จากนั้นเธอก็ต้องการจะซ่อนเซรุ่มเอาไว้ แต่ทันใดนั้นคนของยูจีนก็เปิดประตูเข้ามาพอดี ทำให้เธอตกใจจนเซรุ่มหก กลิ่นของมันก็ดึงดูดให้อนาคอนดาตรงเข้ามาที่บ้าน ลูกน้องของยูจีนคนหนึ่งที่ออกไปฉี่ พี่แกก็โดนอนาคอนดาจับแดกไปหนึ่ง อีกคนที่ออกมาเห็นก็พยายามกราดยิงใส่งูยักษ์ เปิดโอกาสให้อแมนด้าและสกอตระเบิดหน้าต่างและหนีออกไปได้ ทั้งสองก็เข้าไปซ่อนอยู่ในกระท่อมเก็บของทั้งคืน พอถึงตอนเช้า อแมนด้าก็บังเอิญไปเจอกับบันทึกและเซรุ่มจำนวนมากในกระป๋องโลหะ จากนั้นเธอและสกอตก็รีบหนีออกมา แต่ทั้งสองก็ไปเจอกับลูกน้องของยูจีนที่รอดมาได้ เขาก็บังคับให้อแมนด้าส่งกระเป๋าที่มีเซรุ่มมาให้ แต่ทว่าตอนนั้นอนาคอนด้ามันก็โผล่มาพอดี อแมนด้ากับสกอตก็รีบวิ่งหนี แต่ลูกน้องของยูจีนก็ตัดสินใจแกะสลักระเบิดมือเพื่อตายไปกับอนาคอนดาแต่งูยักษ์มันรู้ทันนะคะปล่อยให้พี่แกระเบิดตายเองไปหวันแบบทึมๆอนาคอนดามันก็ไล่ตามสกอตและอแมนดาพอสกอตเห็นว่าทั้งสองไม่มีทางหนีเขาก็ได้เสียสละตัวเองเพื่อซื้อเวลาให้อแมนดาสกอตโดนแดกไปหวันแบบฮีโร่ พอมันแดกสกอตเสร็จอนาคอนดามันก็ไล่ตามอแมนดาต่ออแมนดาก็วิ่งหนีมาจนถึงแถวเหมืองและเธอก็เอาเซรุ่มหนึ่งหลอดเทใส่ถังน้ำมันเพื่อหลอกอนาคอนดาว่านี่คือของกินและพองูยักษ์มันแดกถังน้ำมันเข้าไปอแมนดาก็ยิงปืนยัดถังจนมันระเบิดซึ่งมันก็สามารถหยุดงูยักษ์ได้ระยะหนึ่งเสร็จแล้วเธอก็รีบหนีออกมาร่างของงูยักษ์ที่ถูกระเบิดมันก็งอกกลับขึ้นมาใหม่ได้ทางด้านของแคมป์เมอร์ด็อกก็เดินทางมาถึงและเขาก็เจอกับวาซิลี่ที่อยู่ในเต็นท์ซึ่งแจ็คสันก็เดินเข้ามาหยิบน้ำไปให้เฮเธอร์เมอร์ด็อกก็สั่งให้ยูจีนฆ่าวาซิลี่ซะแต่วาซิลี่ก็ได้จับมือกับยูจีนแล้วก่อนหน้านี้ยูจีนมันจึงหันปืนมาทางเมอร์ด็อกแทนแต่ในระหว่างนั้นแจ็คสันก็ได้โอกาสใช้มีดกระซวกไปที่ยูจีนทำให้ปืนของเขาลั่นไปโดนวาซิลี่ไปหวั่นคาที่เมอร์ด็อกก็อาศัยจังหวะนั้นหนีออกมาแจ็คสันก็สั่งให้อเล็กรีบพาเฮเธอร์ไปที่รถส่วนเขาก็ยื้ออยู่กับยูจีนสักพักแต่พี่แกก็พลาดโดนยิงเข้าที่หัวไหล่โชคดีที่อแมนด้ากลับมาช่วยไว้ทันเธอก็กราดกระสุนใส่คนของยูจีนไปชุดใหญ่ ไปหวั่นแบบตัวพลุน พอทั้งหมดจะไปขึ้นรถเมอร์ด็อกก็โผล่มาพร้อมกับปืนกลเขาก็ต้องการเพียงเซรุ่มให้ตัวเองเท่านั้นอแมนด้าจึงยื่นเซรุ่มให้เขาหนึ่งหลอดเพื่อแลกกับชีวิตทุกคนเอาไว้จากนั้นเธอก็พาทุกคนขับรถออกไปจากที่นี่เมอร์ด็อกก็ทำการฉีดเซรุ่มให้ตัวเองซึ่งประสิทธิภาพมันก็ได้ผลนะครับเมอร์ด็อกก็ยืนหัวเราะดีใจที่เขาสามารถหายจากโรคมะเร็งร้ายได้แต่ในขณะนั้นเองอนาคอนดามันก็โผล่มาตรงหน้าของเขาเมอร์ด็อกที่อุตส่าห์หายมาจากโลกร้ายสุดท้ายพี่แกก็โดนอนาคอนดาแดกอยู่ดีไปหวันแบบดวงซวยสุดๆอแมนด้าก็ขับรถมาจอดที่หน้าเหมืองแล้วเธอก็บอกกับทุกคนว่าถ้าเธอไม่ออกมาภายในห้านาทีให้เข้าใจว่าเธอไม่กลับมาแล้วจากนั้นอแมนด้าก็เข้าไปเช็คระเบิดที่เธอวางเอาไว้เสร็จแล้วเธอก็รีบออกมาทันทีและพอเธอขับรถออกมาได้สักพักอแมนด้าก็กดปุ่มระเบิดเพื่อทำลายเหมืองกล้วยไม้สีเลือดยูจีนที่ยังไม่ตายก็ได้ขับรถจี๊ปมารอพวกเขาตรงที่มีท่อนซุงขวางถนนเอาไว้และในจังหวะที่ทุกคนไปเปลี่ยนรถยูจีนก็โผล่มาและเกาะท้ายรถไปด้วยอแมนด้าก็สั่งให้อเล็กโยนเป้ที่มีเซรุ่มทิ้งออกไปด้านนอกและเธอก็เหลือบไปเห็นยูจีนผ่านกระจกหลังพอดีอแมนด้าก็โดนยูจีนยิงไปที่หัวไหล่แจ็คสันที่เห็นแบบนั้นก็พยายามไปหยุดยูจีนเอาไว้ทั้งสองก็ยื้อกันอยู่สักพักที่ท้ายรถอเล็กซ์ก็มาขับรถแทนอแมนด้านะครับเพื่อที่จะให้เธอไปช่วยแจ็คสันซึ่งในตอนนี้อนาคอนด้ามันก็ไล่ตามมาติดๆอแมนด้าก็เทเซรุ่มใส่หน้าของยูจีนพร้อมกับดึงสลักระเบิดในกระเป๋าเสื้อของเขาปิดท้ายด้วยการใช้ส้นตีนพิทักษ์โลกส่งยูจีนไปเป็นอาหารให้กับอนาคอนด้างูยักษ์ที่กำลังกินเหยื่อของมันก็โดนระเบิดบึ้มเข้าให้ ครั้งนี้อนาคอนด้ามันก็กระจัดกระจายกลายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเลยนะครับรอบนี้คงไม่สามารถงอกชิ้นส่วนกลับมาได้แล้วทั้งสี่ที่เห็นแบบนั้นก็คิดว่าพวกเขาสามารถฆ่างูยักษ์ได้และขับรถกลับอย่างสบายใจ แต่ทว่าในตอนจบอนาคอนดามันก็สามารถงอกกลับมาใหม่ได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับ และเลื้อยหายกลับเข้าไปในป่าอีกครั้ง และอนาคอนดาเลื้อยสยองโลกภาค สี่ ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับอนาคอนดาภาค สี่ ผมก็ไม่อยากจะพูดอย่างนี้หรอกนะครับ แต่หนังเรื่องนี้ทำเอาผมหลับไปหลายรอบอยู่นะกว่าจะดูจบ เรียกได้ว่าฝืนตัวเองดูสุดๆ เพื่อนๆล่ะครับมีความรู้สึกยังไงกับหนังเรื่องนี้กันบ้าง อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับสำหรับใครที่ชอบการสปอยภาษาเพื่อนกับสปอยแบบพูดไม่รู้เรื่อง ก็อย่าลืมกระทืบไลค์และซัดปุ่ม subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่คอยสนับสนุนสปอยบอยตลอดมานะครับ สวัสดีครับ